สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวผมจะเดินสายไฟนะพี่น้อง ผมจะจ้ำเอาไฟจากตรงนี้ไปใส่ห้องน้ำ แล้วก็ทำสวิตช์ตรงด้านบนห้องน้ำนะ ตอนแรกผมว่าจะเอาสวิตช์ไฟห้องน้ำกับสวิตช์ไฟด้านนอกมารวมกัน เปิดทีเดียวติดทั้งสอง แต่ว่าผมคิดถึงเวลาเขาอยากเปิดแยกอะนะ เวลาเขาอยากเปิดแยก อยากเปิดเฉพาะห้องครัวก็เปิดเฉพาะห้องครัวไป อยากเปิดห้องน้ำก็เปิดแต่ห้องน้ำไปนะฮะ จ๊ะเอ๋ เอา ทุกท่าน เดี๋ยวมาเดินไฟ จ้ำเอาจากตรงนี้ไปนะทุกท่าน เดี๋ยวไปเอาสวิตช์เอาไว้ด้านบนนะ เอาสวิตช์เอาไว้ด้านบน เดี๋ยวไปดูสายไฟข้างบนเขาก่อน เขามีหรือเปล่าทุกท่าน สายไฟผมมันมีแต่สายไฟเดี่ยวเนาะ ตอนนี้หลอดไฟหลอดยาวนะ ของพี่รัฐนะทุกท่านนะฮะ ผมก็นำมาเปลี่ยน แล้วก็เอาอันเล็กอันสั้นตัวนี้นะฮะ ไปใส่ในห้องน้ำแทนนะทุกท่าน เพราะว่าหลอดใหญ่มันใส่ในห้องน้ำมันรู้สึกมันไม่ใช่นะพี่น้องเอ้ย ผมก็เลยทำให้มันใช่นะ โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งให้ก็ใช้งานได้แล้วนะทุกท่าน ใช้งานได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาติดตั้งหลอดไฟนะครับ ติดตั้งหลอดไฟ บ้านอาร์มก็สว่างไสวบัดนี้ จะดูก่อนว่าจะติดตั้งแนวไหน แนวนี้ละมั้งนี่ นะ เดี๋ยวน้ำมันโดน เดี๋ยวติดตั้งแนวนี้แหละทุกท่านนี่ โอเค เดี๋ยวเข้าไปยิงน็อตในห้องน้ำซะก่อน เดี๋ยวไปยิงน็อตในห้องน้ำนะทุกท่าน ห้องน้ำก็อาจจะกล้องอาจจะส่ายไปส่ายมานิดนึง ปิดยังได้อยู่ไหมประตู โอ้โห ยังปิดได้อยู่ท่าน โอเค นี่ประตูห้องน้ำหลังแรกที่ผมใช้เหล็กหนาทำ นี่เหล็กยังหนาพี่น้องเอ้ย เหล็กถึงจะเป็นเหล็กหนา แต่มันก็ไม่ได้หนักมากมาย มันประตูไม่ตก โอ้ กางเกงใน โอ้ ตก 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 กางเกงในพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ซ้ำ ให้อามมาเก็บก่อน อาม ลิง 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 กางเกงใน มาเก็บก่อน <laughs> โอ้ย ว่าจะยิงหลอดไฟตรงนั้นพอดีเลยนั่นน่ะ ให้น้องอาร์มมาเก็บกางเกงในก่อน โอ้ย กางเกงในเทเลอร์อยู่ไหม ไปเก็บก่อน เมี้ยนก่อน เกือบแล้วเมื่อกี้นี่ เกือบลิงกระโดดกอดคอแล้ว <laughs> วิ่งเลย วิ่งเลย อย่าเดินวิ่ง เดี๋ยวให้น้องอาร์มเก็บกางเกงในออกก่อนนะทุกท่าน กกน. ผ่านการใช้งานแล้ว นะฮะ โดนหำมันแล้ว นั่นเด เทิงอะเด เกงในนะ เอาออกซะ เอาไปเก็บหม่องอื่นก่อน เคยอยู่บ้านนา ใหญ่มาพร้อมกัน ความทุกข์ความสุขผูกพัน ช่วยสู้กันเหมือนอ้ายและน้อง เฮ็ดไฟห้องน้ำให้เด้อ จะยิงได้หรือเปล่านี่ นี่นะท่านติดตรงนี้ เนื่องจากติดตรงอื่นเดี๋ยวน้ำเข้าพี่น้องเอ้ย มีอะไรให้ปีนเหยียบได้บ้างนี่ โอ้ บันไดเลยเนาะ ง่ายสุด เอาบันไดก่อนทุกท่าน ดูก่อน เดี๋ยวมันทับสายไฟพี่น้อง บอกน้องอาร์มเช็ด ไปใส่แล้วบ่ฮู้เมื่อกี้ อันนี้หลอดไฟมันโดนควันไฟแล้วมันดำนะพี่น้องเอ้ย เราต้องเช็ดทำความสะอาดตลอดเด้ อันนี้ก็เอาออกจากหลอดไฟแล้วก็ขาวบัดนี้ คืนนี้แหละสว่างไสว โอเค นี่ติดเอาไว้ตรงมุมนี้นะ เพราะว่าเวลาอาบน้ำแล้วมันจะได้ไม่โดนนะท่านนี่ มุมนี้ถ้าเราเอาไว้ตรงนี้เนี่ย เวลาอาบน้ำเนี่ยขันมันอาจจะไปโดน แล้วมันเป็นไฟฟ้านะ มันอันตรายนะท่าน ไอโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่อันตราย เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมีกระแสไฟต่ำนะ มีกระแสไฟแค่ 4 โวลต์ 5 โวลต์เองนะ มันไม่สามารถช็อตคนหรือว่าดูดคนได้นะฮะ แต่ว่ากระแสไฟที่เข้าหลอดเนี่ยมัน 120 นะท่าน เอ้ย ไม่ใช่ 120 220 นะ 220 เนี่ยอันตรายกับคนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาไว้ไกลๆ ไม่ให้น้ำมันกระเด็นโดนนะ เวลาอาบน้ำนี่อาบตรงนี้ นี่อาบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงความปลอดภัยนะ ป้องกันไว้หมดนะท่าน มา เราก็มาเดินสายจากตรงโน้นมาตรงนี้ ส่วนสวิตช์นี่ เอาไว้ตรงไหนดีวะ สวิตช์นี่ สวิตช์เนี่ยเอาไว้ตรงนี้เนาะ หรือไม่ก็เอาไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนี้แล้วก็หาอะไรมากั้นไม่ให้ฝนมันสาด ไว้ตรงนี้ นี่เนาะ เอาไว้ตรงนี้อะ สวิตช์เนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะทุกท่าน เอาสวิตช์ไว้ตรงนี้ แล้วก็หาอะไรมากั้นไม่ให้ฝนสาดใส่ เอาแบบนั้นเอา สวิตช์ปิดเปิด เอาไว้ตรงนี้ หรือว่าจะเอาสวิตช์ไว้ข้างโน้นเลย เอาสวิตช์ไว้ไหนดีวะเนี่ย อ่ะ โอเคครับทุกท่าน เดี๋ยวผมก็คิดก่อน โอ้ ตรงนี้ก็ดีนะนี่ เอาสวิตช์ไว้ตรงนี้ ฝนจะได้ไม่สาดเนาะ สวิตช์ไว้ตรงนี้เลย ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวคิดก่อนทุกท่าน เอาสวิตช์ไว้ไหนดี นะ โอเคครับทุกท่าน คิดไม่ตกเลย เอาสวิตช์ไว้ตรงไหนดี ไว้สวิตช์ตรงไหนวะนี่ ไว้ในห้องน้ำบ่ เดี๋ยวไว้ปกติถ้าเป็นห้องน้ำแถวบ้านผมเขาจะเอาไว้ตรงข้างๆประตูห้องน้ำ แต่นี่เนี่ยกลัวฝนสาดไงทุกท่าน เอาไว้ข้างประตูห้องน้ำเนี่ยฝนมันจะสาด ถ้าเหมือนบ้านน้องกิฟเนี่ย ผมทำมีผู้ใหญ่ใจดีส่งที่ครอบมาให้ มันก็จบปัญหา แต่นี่มันไม่มีที่ครอบ ไว้ในบ้านดีวะ เนาะ เอาไว้ในบ้านดีเนาะ ทุกท่าน นี่เอาไว้ในบ้านเลยเนาะ จะได้จบปัญหา นี่ เอาสวิตช์ สวิตช์เอาไว้ตรงนี้ ตึ๊ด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  หรือทำแบบง่ายๆเลยเนาะ สวิตช์เอาไว้ตรงนี้ ทุกท่าน เอาสวิตช์ไฟไว้ตรงนี้ จบเลย อ่ะ โอเค เอาไว้ตรงนี้แหละทุกท่าน จะได้จบๆกันไป ไม่ต้องคิดเลยมาก อ่ะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ